เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในออสเตรเลียลัวและกันเป็นเหตุการณ์ที่ร้ายแรงและตวนใจมาก แต่เป็นเรื่องที่ควรรู้จัก และเตือนเพื่อนๆที่ใช้มือถือรุ่นเก่าๆ ที่ไม่ได้รับการอัปเดตล่าสุด มีผู้ใช้งานที่เสียชีวิต เพราะไม่สามารถโทรหาเบอร์ฉุกเฉินได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจ และเป็นเหตุการณ์ที่ควรเรียกร้องให้เจอกันมากขึ้นมือถือ Samsung Galaxy รุ่นเก่าๆ ที่ไม่ได้รับการอัปเดตซอฟต์แวร์ล่าสุด จึงเกิดปัญหาในการเชื่อมต่อกับโครงข่าย ในกรณีฉุกเฉินทำให้ไม่สามารถโทรหาเบอร์ฉุกเฉิน ได้แม้ว่าจะมีการใช้เครื่องอื่นโทรติดต่อไปก็ตามแต่ก็เกิด เสียชีวิตเพราะสายเกินไปแล้ว เครือข่ายยืนยันว่าระบบสัญญาณปกติไม่มีปัญหาแต่ปัญหาอยู่ที่ตัวเครื่องเอง ซึ่งเป็นรุ่นเก่า และไม่ได้รับการสนับสนุนด้านซอฟต์แวร์มานานทำให้ไม่สามารถสื่อสารกับโครงข่ายรุ่นใหม่ ในกรณีฉุกเฉินได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจ และควรรู้จักว่าการอัปเดตซอฟต์แวร์ไม่ใช่เพียงแค่เพื่อเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆ แต่ยังรวมถึงการปรับปรุงโปรโตคอลการสื่อสารพื้นฐานเช่น VoLTE Roaming หรือ Emergency Calling ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการเชื่อมต่อกับโครงข่ายในกรณีฉุกเฉิน Samsung และผู้ให้บริการเครือข่ายในออสเตรเลียได้รับทราบปัญหานี้ และได้ส่งแจ้งเตือนไปยังผู้ใช้เกิน ห้าหมื่น ราย ซึ่งแบ่งกลุ่มเสี่ยงเป็น สอง ประเภทกลุ่มแรกคือรุ่นเก่ามากอย่าง Samsung Galaxy เอส หก และ เอส เจ็ด ที่หยุดได้รับอัปเดตไปนานแล้ว ซึ่งมีความเสี่ยงสูงที่จะโทรเบอร์ฉุกเฉินไม่ได้กลุ่มที่ สอง คือรุ่นที่ยังดูใหม่ อย่าง Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Series หากผู้ใช้ละเลย ไม่อัปเดตเฟิร์มแวร์ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก็อาจเจอปัญหานี้เช่นกัน เหตุการณ์นี้เป็นเครื่องเตือนใจว่าการอัปเดตซอฟต์แวร์มีความสำคัญมากกว่าแค่ฟีเจอร์ใหม่ๆ และควรทำการตรวจสอบว่าเครื่องมือถือของเราได้รับการอัปเดตล่าสุด หรือไม่ถ้ามีญาติผู้ใหญ่ หรือมีการใช้งานมือถือรุ่นเก่ามากๆ อาจถึงเวลาที่ต้องตรวจสอบว่าเครื่องนั้นยังปลอดภัยพอที่จะใช้เป็นเครื่องสำรองยามฉุกเฉิน หรือไม่การอัปเดตซอฟต์แวร์ไม่ใช่เรื่องที่ควรละเลยมันเป็นสิ่งที่สำคัญในการรักษาความปลอดภัย และการเชื่อมต่อของเครื่องมือถือของเรา จึงควรให้ความสำคัญและอัปเดตตามที่ผู้ผลิตแนะนำ